สวัสดีทุกๆท่านนะจ๊ะได้เวลาแล้วได้เวลากระหม่อมเขมรมาแล้ว สวัสดีทุกท่านเลยนะคะพี่ก้อยกระหม่อมเขมรจากจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์สาวกระหม่อมเขมรสุรินทร์โมหอยโมหอย นะได้เวลาได้เวลาทำมาหากินได้เวลาทำมาหากินเฮ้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 เวลาทำมาหากินเริ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะทุกคนค่ะรีบมารีบมารีบมาเวลาเป็นเงินเป็นทองทำมาหากินทำมาหากินอยู่บนโลก TikTok แห่งนี้นะคะพี่ก้อยสาวน้อยกระหม่อมเขมร <laughs> จากสุรินทร์มาแล้วนะคะที่รักเอ๋ยที่รักเอ๋ยช่วยดูเสียงระบบเสียงเป็นยังไงระบบเสียงนะคะใครมาแล้วใครมาแล้วสุวรรณีค่ะคุณสุวรรณียินดีต้อนรับจ้ะ อ่ายินดีต้อนรับนะคะเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะเข้ามาแล้วเสียงเป็นยังไงบ้างเสียงดังฟังชัด ทุกคนได้ยินเสียงพี่ก้อยไหมจ๊ะ นะถ้าใครได้ยินเสียงชัดเจนกรุณาตอบให้ทราบด้วยตอบให้ทราบด้วยที่รักที่รักตอบให้ทราบด้วย <laughs> ถ้าไม่ตอบให้ทราบนะเราจะไม่รอท่านแล้วนะเราจะไม่รอแล้วเราจะไปกันแล้วค่ะทุกคนค่ะบองเงิดจากเม็ด สวมาแล้วสวมาแล้ว
น้องหักหลายจนสิตายแทน
สวห้าสิบแปดปีพี่ก้อยสาวน้อยเมืองสุรินทร์กระหม่อมเขมรมหายมหายมหาย
คนที่บอกว่าหากันมันคือสร้างใจดำกระทำใจน้องคัก เลิกกัน
ยังงึดยังงึดบองงึดหรอกจ้าบองงึดหรอกจ้า
ได้มันต่ำใจตักตัก แล้วเรื่องยังน้องสิยอมจมปลักใช้ชีวิตโสดให้มัน
ใครเข้ามาแล้วช่วยตอบหน่อยว่าเสียงเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงคะคุณนางคุณนางอภัยนางอภัยยินดีต้อนรับจ้า
ใจพบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี ไปทางใดก็ไป
นี่นางว่าเคยมันใจของจังสีหาอยู่ใส่ก็ไม่
ป้าน้องแกอยากบอก
ใครมาแล้วคุณนกคุณนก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 รุจิรานั่นเองยินดีต้อนรับคุณนกด้วยจ้า
ไปแบบนี้โอ้ย
บังเอิญจากเม็ด
มือที่เขาทิมป้าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้มันจืดแล้ว
น้องนัดมาแล้วน้องนัดมาแล้ววันนี้ต้องขออภัยนะไม่ได้ไปหาน้องนัดนะมีธุระมีธุระนะ
ก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจ
เสียงเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงผ่านไหมจ๊ะผ่านไหมจ๊ะระบบเสียงของเราโอเคไหมคะโอเคไหมคะ
คนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสีย
เสียเวลา
ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของ พอสำนี สิไปทางใดกาไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใส่
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องไลฟ์พี่ก้อยสาวน้อยกระหม่อมเขมรสบวัยใสวัยห้าสิบแปด
ใจดีก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้
โอ้โห บองืดจากเม็ด ขอโทษนะน้องนัทนะไม่ได้ไปมีธุระไปหาหม้อไปหาหม้อไปขัดห้องน้ำไปขัดห้องน้ำปวดแขน สวัสดีคุณน้อยพี่น้อยของเรายินดีต้อนรับพี่น้อยด้วยจ้ะมาถึงนั่งพักผ่อนกันก่อนนะจ๊ะ แม่เล็กมาแล้วสาวอุดรสาวอุดรธานีมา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 นั่งพักกันก่อนแหนมเนืองพักไว้พักไว้อย่าเพิ่งเปิด
เสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี สิไปทางใดกาไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใส่
ก็มี
ตั้งแต่มือที่อาย
ไอ้ที่ป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี
ใจสัวสัวหลายใจแบบนี้
โอ้ ยบ่งืดจากเม็ด
ผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี สิไปทางใดกาไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใส่กา
คุณอะไรคะคุณอะไรคะคุณประสิงห์คุณประสิงห์ชอบประสิงห์ชอบชอบชันชอบชันชอบชัน อ่านผิดต้องขออภัยสแลชชื่อเล่นมาค่ะที่รักที่รักสแลชชื่อเล่นมาเราจะได้รู้จักกันนะคะหรือพี่ก้อยจะได้อ่านถูกนะคะ
โอ้ยบ่
บังเอิญจากเม็ด บังเอิญจากเม็ดเพลงของตั๊กแตนชลดาผ่านไปค่ะทุกคนค่ะ ผ่านไปนะคะผ่านไปผ่านไปสวัสดีและยินดีต้อนรับยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยยินดีต้อนรับทุกท่านเย้มาแล้วมาแล้วหกล้าน user นะคะพี่ก้อยสาวน้อยกระหม่อมเขมร นะเมื่อเช้าไม่ได้เข้าห้องไลฟ์ใครนะคะเข้าอยู่ทันสองสามห้องนะต้องกราบขออภัยนะไปขัดห้องน้ำขัดแรงเกินไปอายุเยอะลืมดูวัยตัวเอง ขัดแรงไปหน่อยขัดห้องน้ำแรงไปหน่อยปวดแขนรู้สึกปวดแขนก็เลยได้ไปหาคุณหมอเอายามากินไปทำกายภาพบำบัดมา นะไปทำกายภาพบำบัดมานี่ปวดตรงนี้ปวดตรงนี้ปวดไหล่นะคะถูแรงไปหน่อยถูแรงไปหน่อย ไม่ดูไม่ดูไม่ดูสารรูป นะ นะต้อนรับแม่เล็กสาวอุดรนะต้อนรับแม่เล็กสาวอุดรต้อนรับคุณพระสิงห์พระสิงห์ชบชันนะชบชันนะทานผิดต้องขออภัยด้วยน้องนัทนครปฐมมาแล้วน้องนัทมาแล้ว นะคะน้องนัทมาแล้วแม่เล็กมาแล้วนะคะคุณพี่น้อยมาแล้วพี่น้อยยินดีต้อนรับพี่น้อยด้วยนะจ๊ะ นะคุณนิยมนะคุณนิยมนะคุณลุงของพี่ก้อย พาผัวมาเล่น TikTok ใช้ผัวทุกอย่างทุกเรื่อง ใช้ทุกเรื่องเลยคุณนิยมนี่คือผัวเราเอง ใช้ทุกเรื่องทำกับข้าวนะหุงข้าวทำกับข้าวแล้วก็มาเคาะใจให้เมีย ช่วยกันทำมาหากินที่รัก นะเมียอยู่ไหนผัวอยู่นั้นตามกันไปตามกันไปนะคุณพี่น้อยของเรา นะโอเคนะคุณนกคุณนกนกนกรุจิรานั่นเองนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะนุ นุนุจิราไหมนุจิราไหมนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะคุณนกอ่ะเรียกคุณนกแล้วกันนะคุณนกคุณนกโอเคโอเคโอเค นะเข้าใจเข้าใจแชร์กันกันออกไปเลยนะคะที่รักค่ะแชร์ง่ายมากกดที่ลูกศรแตะที่คัดลอกลิงก์แป้ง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 เอ้ยแชร์สนุกแชร์สนุกสักพักมาอีกกดอีกสักพักกดอีกเอ้ยทำไมมันสนุกอย่างนี้มาดูไลฟ์สนุกอย่างนี้นี่เอง นะคะโอเคโอเคนะคะมาฟังเพลงกันก่อนนะสมสารของโลโซสักหนึ่งเพลงก่อนสมสาร ผิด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 นะ สมสารโลโซคาราโอเกะ เดี๋ยวรอเพลงสักครู่ที่รักค่ะรอเพลงก่อนนะคะรอเพลงก่อนหาหาเพลงหาซาวเพลงนะจะได้สนุกไปด้วยกันนะคะวันนี้วันอังคารที่เจ็ดนะคะวันอังคารที่เจ็ดมิถุนายนแล้วเดินทางมาถึงครึ่งปีแล้ว พวกเรานะคะ นะไม่เท่าไหร่ก็เป็นครึ่งปีค่ะแล้วมาสมสารสมสารก่อนนะจ๊ะที่รักค่ะที่รักมาสมสารกันก่อน ขวดความปรารถนาขวดความปรารถนาจากแม่เล็กมาแล้วสองขวด นูโบมาแล้วนูโบยินดีต้อนรับนูโบนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน สงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกลน้องนิ้งมาแล้ว ป้าต้ อยป้าต้อยมา แต่ฝันลมลม ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว thank you thank you เธอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ดวงดีดวงดีแม่ดวงดี เธอเธอไม่สนใจพี่นุ้ยพี่นุ้ย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้เย่ โลกนี้สดใสขึ้นทันตา ยายดวงดีนั่นเอง ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคนนะยินดีต้อนรับคุณยายดวงดีนะคุณพี่นุ้ยนะคุณน้องนิ้งน้องหนิงมาแล้วคุณแม่คนึงแม่คนิ้งแม่คนิ้ง นะมาสเตอร์คนิ้ง from เพชรบุรี Welcome to my live room นะคะคุณโค้ชนิตาโค้ชนิตา Welcome to my live room โค้ชนิตาเย้มาแล้วมาแล้ว นะพี่นุ้ยอย่าเพิ่งไปปลาคอปลาคอรอขึ้นโต๊ะรอขึ้นโต๊ะ เข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้เย่ เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย คอยนานๆมันสมสารรู้ไหม เอ่ย ที่เธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน มายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสิบห้าล้าน user สิบห้าล้าน user มาแล้ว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 นัทชีชีช่างรวยมาแล้วนัทชีอ้ายนัทชีมานัทชีมาด้วยความเร็วสูง นัทชีมาด้วยความเร็วสูงเพิ่งลงไลฟ์มานะคะใส่เกียร์ไหนเกียร์ไหนออนซิงตามมาติดติดออนซิง ออนซิงใจเย็นออนซิงออนซิงนะให้นัทชีอยู่หน้าเวทีนะจ๊ะนัทชีต้องอยู่นะเพราะนัทชีตัวเล็กนัทชีไม่ค่อยมีเสียง นะคะเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่นะน้องนานามาแล้วยินดีต้อนรับน้องนานานะคุณป้าต้อยมาออนซิงมาพี่แพงพี่แพงนะพี่แพงยินดีต้อนรับพี่แพงหนุ่มสุรินทร์นะคะขอบคุณออนซิงนะคะดอกกุหลาบมาแล้วออนซิง thank you ออนซิง นะคะวันนี้เชิญอ้ายลืมเชิญลืมเชิญลืมเชิญเซฮันเซฮัน from Turkey Turkey เมื่อวานเซฮันมาขอขึ้นห้องเล็กค่ะทุกคนค่ะนะพี่ก้อยปฏิเสธเขาไปเพราะพี่ก้อยไม่ได้ดูประวัตินะกลัวเขาจะมาทำห้องเราพังพี่ก้อยก็เลยต้องกราบขอโทษขออภัยเขาแล้วพี่ก้อยก็ไปเชิญเขามาอีกรอบหนึ่งไม่รู้เขาจะมาไหมแต่พี่ก้อยไปคอมเมนต์อยู่ในคลิปเขา นะพี่หนุ่ยมาแล้วนะคะพี่หนุ่ยคุณสินทนสินทนไหมสินทนหรือสินทรเนี่ยยินดีต้อนรับด้วยนะจ๊ะคุณยายดวงดีเมื่อวานคุณยายดวงดีเต้นจนเอวเคล็ด ดีขึ้นหรือยังดีขึ้นหรือยัง นะคุณยายของเราวันนี้สู้ใหม่แก้ตัว นะเอวจะได้ไม่ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด ว้าวแปดสิบแปดสิบมาแล้วแปดสิบ percent นะ eighty percent in my life room นะ welcome welcome มาแล้วปลาคอต้องขึ้นโต๊ะนะแขกมาเยอะเอ้ยแขกมาเยอะทุกคนค่ะปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ต้องขึ้นโต๊ะแล้วพี่หนุ่ยเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวนะคะปลาคอใหญ่มาแล้ว let's go นัทจีนัทชีนัทชีลุยหน้าเวที มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาคอขึ้นโต๊ะ ปลาคอขึ้นโต๊ะพร้อมลงกระเพาะเสิร์ฟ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  อ๋อคนมาเยอะคนมาเยอะนะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันช่วยด้วยช่วยด้วย help me help me พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพาใครมาเยอะจัง
สามออกใหม่เก้าคำได้มายามผู้สาวบ้านผู้
เดี๋ยวต้อนรับทุกท่านสู่ห้องสาวน้อยกระแมดกระแมดกระแมดจากสุรินทร์
ขวัญเข้าตามฮีตของเก่าและของเก่าผู้ไทย ถึงแม้เป็นสังคมยุคใหม่ยังรักษาไว้ประเพณีอันดีงามสาวเอ้ยมีผู้แล้วบ่ ได้บ่นอถ้าอายขอมาอยู่นำมาปลูกพริกนาดแลงช่วยแก้มแดงสางแป้งทุกยาม โปรดสงสารอายแน่
ยาวไปนัดชีนัดชีสู้เขา
มาทำหน้าที่ลูกเคยพ่อตา
เต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวไม่ต้องตะโกน <laughs> เสียงแหบ <laughs>
โอเด
ช่วยกันเคาะจอเคาะใจแชร์ออกไปแชร์ออกไปเพื่อนมาเยอะ <laughs>
โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเด สาวผู้ไทย เอ้ย เพลงเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้น้องอด
ออนซิงมาไหมออนซิงขึ้นไหมออนซิงขึ้นไหมจ๊ะ
ผู้เพ
เสิร์ฟกาแฟจริงใจกาแฟจริงใจจากออนซิงมาแล้วเชิญดื่มเชิญดื่ม
นางเอ้ยปากคอใหญ่มาหอดแล้วปากคอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางทิมแม่นหอเกลืออย่าวางทิมดอกหอเกลือเอ้ยละนา หอยยิ้มในตาหวานฉ่ำนั่งกินข้าวน้ำจนลืมจำแจวขา ยามตำหูเข็นฝ่ายมา
ปลาคอใหญ่ขึ้นโต๊ะลงกระเพาะลงกระเพาะ <laughs> ปลานึ่งปลาย่างปลาย่างปลาปิ้ง
ลามันสูนสายตาจนอยากเป็นเคยผู้ไทยจนอายอยากมาเป็นเคยผู้ไทย
ทักทายกันคุณนินานินาธานัญญาธานัญญา ติดตามกลับติดตามกลับ
โอเด
โอเคโอเคจบแล้วจบแล้วเฮ้ยปลาคอใหญ่อิ่มกันไหมคะอิ่มกันไหมคะอิ่มกันไหมคะปลาคอใหญ่ <laughs> user ที่เพิ่งมาคุณเพนคุณเพนยินดีต้อนรับคุณเพนด้วยนะจ๊ะ user ที่เพิ่งเข้ามา slash ชื่อมาที่รักที่รัก slash ชื่อมา เราจะได้อ่านนะคะคุณนินานินานินาธนัญญานั่นเองยินดีต้อนรับพี่ก้อยสาวเขมรสุรินทร์ <laughs> ห้าสิบแปดปีสววัยใสอ้าวใสมากใสมาก ใสมากใสจนถึงตั้งแต่ตะตุ่มยันหัวเลยใสตลอด หัวใสเลยค่ะออร่าออร่าออกต้องเอาหมวกมาปิด ต้องเอาหมวกต้องเอาวิกมาปิดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวออร่าจะกระทบตาของท่านผู้ชมแล้วจะเตะเริ่มให้เป็นตอกระจกเร่งให้เป็นตอกระจก ไว้ใสไงไว้ใสมันใสจริงๆนะนัดชี้โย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  นะคุณพี่แพงยังอยู่ยาวไปแม่เล็กบอกยาวไปนะเราจะรออยู่ทำไมคะยาวไปสิคะ นะ นะเดี๋ยวหาเพลงอีกหาเพลงอีกให้จะนัดชี้ก่อนนัดชี้อยู่ไหมนัดชี้ นัดชี้อยู่นะเลขหนึ่งมานัดชี้เร็วนัดชี้เลขหนึ่งมานะทักทายกันทุกคนขายเคาะจอตอนนี้ หกจุดสี่ เค แชร์ออกไปแชร์ออกไปแชร์ง่ายที่สุดเลยแชร์สนุกมากค่ะทุกคนค่ะดูไลฟ์แล้วแชร์ดูแล้วแชร์ดูแล้วแชร์ดูแล้วแชร์ แชร์ก็ไปนะคะ แฟนใครอ้าวพี่แพงยังมาอีกรอบหนึ่งพี่แพงค่ะสวัสดีค่ะพี่แพงแฟนใครไม่มีป้ายแขวนจองอ้าวกรันลิกลาเปรนซี่ Welcome to my life room กรันกรันลิกลาเปรนซี่ Welcome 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 แฟนใครไม่มีป้ายแขวนจองคาราโอเกะ นะแฟนใครไม่มีป้ายแขวนจองนะกรันลิกลามาแล้วกรันลิกลา Can you dance together? Can you dance with me นะคะเดี๋ยวหาเพลงก่อนนะจ๊ะหาเพลงก่อน นะหาเพลงก่อนนะคะอยู่ไหนเพลงเร็วๆเพลงนะ เพลงอยู่ไหนเนี่ย เพลงอยู่ไหนเนี่ย นะมาแล้วค่ะมาแล้ววะแฟนใครไม่มีป้ายแขวนจองอ่ะเพิ่งร้องเป็นครั้งแรก นัดชี้เร็วเร็วเร็วแม่เล็กเร็ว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  ใครไม่มีป้ายแขวนคอ อุ้ยหล่อหล่อจนเกินพิกัด ท่าทางคงจะเก่งกอดรัดเจ้าชู้หลบจัดหล่อชะมัดแฟนใคร แฟนใครไม่มีป้ายแขวนจอง ยิ่งมองพาให้คันหัวใจ สบตาเขาดังมีกองไฟแม้นเป็นไม้จะรีบต่อคิว ที่เล่าเมากัญชาก็ช่าง รักเสียอย่างยอมให้เขาจูงหิว แฟนใครเพลอเมื่อไรถูกเซลไม่ใช่ฉันหิวแต่ไรป้ายชี้แจง แฟนใครไม่มีป้ายแขวนห้าม แม่นข้ามครอมต่อแล้วอย่าแช่ง แฟนใครหากขัดคนต้มแกงก็เป็นเมียแต่งทำป้ายแดงแขวนคอ นะสุวรรณมาแล้วยินดีต้อนรับคุณสุวรรณด้วยนะจ๊ะ แม่เล็กแชร์วิดีโอขอบคุณ thank you thank you แฟนใครแฟนใคร ใครไม่มีป้ายแขวนคอโอ๊ยหล่อหล่อจนเกินพิกัด ท่าทางคงจะเก่งกอดรัดเจ้าชู้หลอบจัดหล่อชะมัดแฟนใคร แฟนใครไม่มีป้ายแขวนจอง ยิ่งมองพาให้คันหัวใจ สบตาเขาดังมีกองไฟแม้นเขาเป็นไม้จะรีบไปต่อคิว กินเหล้าเมากัญชาก็ช่าง รักเสียอย่างยอมให้เขาจูงหิว แฟนใครเพ้อเมื่อไรถูกเสียวไม่ใช่ฉันหิวแต่ไรป้ายชี้แจง แฟนใครไม่มีป้ายแขวนห้าม แม้นคำคำต่อแล้วอย่าแช่ง แฟนใครหากขาดคนต้มแกงเขาเป็นเมียแต่งทำไปแดงแขวนคอ แฟนใคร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  <laughs> นะยินดีต้อนรับว้าวว้าวว้าวแปดล้าน user แปดล้าน user treasure box treasure box มา treasure box แปดล้าน eight person here eight person โอเคโอเค eight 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 person eight person eight person eight person waiting a minute eight person wow ten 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 wow ten person ten person okay okay wait a minute wait a minute ten three minute three minute okay okay treasure box treasure box <laughs> นะยังใช้กล่องนี้เดี๋ยวนะดูว่าโต้ตอบไม่มีเห็นไหมไม่เห็นมีปุ่มโต้ตอบเลยอะนะเขาจะไปทำกล่องโพลกล่องอะไรคือทำไม่เป็นกับเขาเลยไม่มีช่องไม่มีอะไรกับเขาเลย <laughs> ของป้าเนี่ยไม่มีอะไร <laughs> นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านคุณสุวรรณนะคะคุณน้ำฝนมายินดีต้อนรับคุณน้ำฝนสวัสดีและยินดีต้อนรับน้ำฝนสายฮา <laughs> มาหาด้วยกันไว้เลยค่ะน้ำฝนค่ะนะเราจะหาอยู่ในโลก TikTok แห่งนี้ไปด้วยกันนะคะเราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องกลัว <laughs> อยู่ที่นี่เลยกรันลิกลากรันลิกลา welcome welcome to my live room นะสุรินทร์ province welcome ยินดีต้อนรับ Thailand Thailand นั่นเอง Thailand Thailand ขอบคุณน้ำฝนด้วยนะคะดอกกุหลาบมาเลยมาเลย thank you thank you rose flower <laughs> Rose Flower นะคุณไม่รักทำไมไม่บอก คุณไม่รักทำไมไม่บอกคาราโอเกะ นะคุณไม่รักทำไมไม่บอก ไม่รักแล้วมาหลอกกันทำไมฮะทำไมต้องมาหลอกกันด้วย คุณไม่รักทำไมไม่บอกเรื่องมาหลอกกันเล่นทำไมฮะ สุภชัยสุภชัยพลฤทธิ์สวัสดีครับคุณสุภชัยยินดีต้อนรับจ้ะ คุณไม่รักคุณมาแล้วล่ะคะคุณสุภชัย มาแล้วนั่งลงนะคุณไม่รักทำไมไม่บอก คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือไรคุณรู้จัก ผู้หญิงเขารักแกล้งทำไมแล เอื่อยชาเชือนแช หน้าตบแพ้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอนแล้วพูดจาก็เพราะปากหวานไม่นาย พอฉันลองรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลอง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลง ถึงคุณน้ำฝนเร็วๆน้ำฝน น้ำฝน น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนยาวไปทันทียาวไปยาวไปไปด้วยกันยาวไปด้วยกัน ใครมาปะอีกมาหรือเปล่าสมนึกสมนึกฟิตหุ่นสมนึกฟิตหุ่น คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือไรคุณรู้จัก ผู้หญิงเขารักแกล้งทำไมแล เอื่อยชาเชือนแช หน้าตบแพ้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอนแล้วพูดจาก็เพราะปากหวานไม่นาย พอฉันลองรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลอง คุณไม่รักทำไมไม่บอกอขอบคุณค่ะ มาลวงมาหลอกให้ฉันงวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลง ถึงคุ หน้าตบแท้ผู้ชายเหมือนลูกบัลเล่เลย หน้าตบแท้ผู้ชายยินดีต้อนรับคุณสุภชัยพลฤทธิ์ด้วยนะจ๊ะดูกล่องด้วยนะคะที่รักค่ะดูกล่องแค่เคาะเคาะแคเคาะแค เคาะแจเคาะแจ นะยินดีต้อนรับคุณสุภชัยพลฤทธิ์นะผู้ชายมาทุกคนค่ะผู้ชายมา ผู้ชายมาแล้ว นะ เดี๋ยวก่อนนะมองทำไมอ่ะพี่หนุ่ยยังอยู่มองทำไมอ่ะเจ้านี้หนุ่ยเจ้านี้หนุ่ยทวงนี้ไม่ได้ ทวงนี้ไม่ได้หัวอกเดียวกันหัวอกเดียวกัน หัวอกเดียวกันเลยทวงนี้ก็ไม่ได้ นะอดได้เงินมาซื้อดอกกุหลาบเลย นะอดได้เงินมาซื้อรางวัลไปทวงนี้ไม่ได้นะหมดไปเยอะเลยนะพี่หนุ่ยค่ะพวกเราหัวอกเจ้านี้ต้องไปวัดพระธาตุวายโย ขอบคุณค่ะคุณสุภชัย thank you thank you คุณสุภชัยนะต้องพากันไปวัดพระธาตุวายโย พาลูกนี้ไปปลดนี้พาลูกนี้ไปปลดนี้พี่ก้อยพาไปแล้ว พาไปพาไปนะต้องไปพาลูกนี้ไปวัดพระธาตุ ไปหาหลวงพ่อปลดหนี้ค่ะทุกคนค่ะไปหาหลวงพ่อเลย นะคุณสมนึกฟิตหุ่นมาแล้วมาแล้วยินดีต้อนรับด้วยนะจ๊ะนะยินดีต้อนรับคุณสุภชัยสามสองห้า thank you thank you where you come from สุภชัย คุณอยู่จังหวัดอะไรอยู่ที่ไหนพี่ก้อยอยู่สุรินทร์จ้ากระหม่อมขแมร